เป็นไปตามวิถีเป็นไปตามหน้าที่ของธรรมชาติของร่างกายก็จิตมันเกิดเอาก็จิตมันมันมาเกิดอาศัยของที่มันตายเป็น มันก็เป็นใจอย่างนี้กองแก่กองเจ็บกองตายกองดินกองน้ำกองลมกองกองอนิจจังกองทุกขังกองอนัตตาอุปมาเปรียบก็เหมือนบ้านเช่าพอหมดสัญญาเช่าเขาก็ให้หนีไปร่างกายนี้ก็เหมือนบ้านเช่าเนี่ยจิตเป็นนักท่องเที่ยวมาอาศัยในร่างกายนี้นะชั่ววาระหนึ่งแล้วก็ต้องจากไปอุปมาอุปมาเหมือนกับว่าเรากับโลกนี้เปรียบเหมือนแขกผู้มาเยือน เราเป็นแขกผู้มาเยือนโลกนี้ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่เจ้าเข้าเจ้าของ เราเป็นเพียงแค่แขกมาเยือนแขกผู้มาเยือนไม่ช้าไม่นานต้องจากสถานที่ไปสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่มาเยือน นี่ว่าเราเป็นแขกผู้มาเยือนเท่านั้นไม่ได้ว่าเกิดมาเอาเป็นของของเรา บ้านก็ไม่ใช่ของเรา บ้านเป็นที่อยู่ของกาย ร่างกายเป็นที่อยู่ของจิตจิตเป็นที่อยู่ของกิเลส บ้านเรือนเป็นที่อยู่ของกาย ร่างกายเป็นที่อยู่ของจิต จิตจะเป็นที่อยู่ของกิเลสมันเป็นอย่างนั้น อันนี้เราเปลี่ยน ผู้อาศัยอยู่ในจิตของเราเนี่ยไอ้ตัวกิเลสหนีไป เอาแต่ธรรมเป็นที่อาศัยอยู่มีธรรมเป็นที่อาศัยอยู่ภายในใจของเราถ้ามองในแง่ที่ว่าเราเป็นเปรียบเสมือนแขกผู้มาเยือน เราเป็นเพียงแขกผู้มาเยือนโลกใบนี้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องใส่ใจอะไรมากนักคำว่าใส่ใจในที่นี้ก็คือไม่มีความจำเป็นต้องยึดถืออะไรมากนักเพราะเราเป็นแขกผู้มาเยือน เดี๋ยวก็จะจากไป เป็นสถานที่มาเพื่อจะจากไป มาอะไร มาเรียนรู้ความจริง มีคำถามถามขึ้นมาภายในจิตจิตผู้ฟังแล้วก็จิตตอบจิตเองเถิด มีคำถามว่าถ้าเรารู้ก่อนล่วงหน้าว่าไปในสถานที่นั้นแล้วตายเรายังจะจะไปอยู่ไหม ถ้ารู้ว่าไปในสถานที่นั้นแล้วต้องตาย เราจะไปอยู่ไหมเรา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 ท่านท่านทั้งหลาย พระนินเทนชีคารวะญาติโยมหรือคนอย่างเรามนุษย์คนหนึ่งรู้ว่าไปในสถานที่นั้นแล้วต้องตายตายทันทีเลย จะตายโดยอะไรก็ช่างถ้ารู้อย่างนี้แล้วเรายังจะอยากไปอยู่ไหมคำตอบก็เจ้าของตอบเจ้าของถ้ารู้แล้วไปแล้วตายจะไปทำไมถ้ารู้แล้วไปแล้วเจ็บแล้วแก่แล้วตายจะไปทำไมถ้ารู้ว่าไปแล้วตายจะไปทำไมไปแล้วทุกข์ไปแล้วเดือดร้อนจะไปทำไมถ้าว่าจิตนี้ รู้ก่อน ว่ามาเกิดแล้วจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายแล้ว จิตนี้ก็คงจะไม่เกิดจะไม่มาเกิดอีกถ้ารู้ก่อนล่วงหน้าว่ามาเกิดแล้วเป็นอย่างนี้ก็คงจะไม่มา มาแล้วต้องมาพบเจอปัญหาอะไรมากมายมาแล้วต้องพบเจออะไรต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแสวงหาทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นการ เจ็บไข้ได้ป่วยพลัดพรากปรารถนาไม่สมหวังความทุกข์ยากลำบากอะไรต่างๆเต็มไปหมดทั้งภายนอกภายในมันจะเป็นสิ่งที่น่าขยาด เป็นสิ่งที่ไม่ไม่น่าปรารถนาจะเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ที่มาเกิดเพราะไม่รู้ไม่รู้ก่อนว่ามาแล้วจะต้องเป็นอย่างนี้มาแล้วจะต้องมีโรครุมเร้ามาแล้วจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องไข้ต้องตายแต่ถ้ารู้ก่อนหน้านี้ไม่มีทางที่จะมา เยือนโลกใบนี้แต่ในเมื่อมาเห็นแล้ว ว่าอะไรอะไรต่างๆก็ไม่แน่นอนสักอย่าง สังขาราสัสดานติสังขารที่เที่ยงไม่มี สังขารที่มั่นคงไม่มีสังขารที่ถาวรไม่มีสังขารที่ยั่งยืนไม่มี ในเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็พึงทำความตื่นรู้มีสติอันตั้งมั่นมีสัมปชัญญะมีปัญญา ว่าการมาครั้งนี้เป็นการมาครั้งสุดท้าย ไม่มีความปรารถนาต้องการว่าจะมาอีกมาแล้วเป็นอย่างนี้จะมาทำไมเหตุฉะนั้นการมาในครั้งนี้เป็นการมาที่จะเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ว่าเป็นสัมเพธัมมาอนัตตาเป็นของที่ไม่สมควรจะสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราของเราในเมื่ออะไรอะไรเป็นของไม่เที่ยงสักอย่างร่างกายเป็นของไม่เที่ยงจิตใจเป็นของไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นของไม่เที่ยงมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการแปรผันเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางมีการดับสลายลงไปในที่สุดแล้วเราจะอะไรหมองเศร้าทำไมกันเรา จะปรารถนาอะไร คนโดยส่วนมากที่ไม่มีความรู้หรือมีความเข้าใจไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในอริยสัจในสัจจะความเป็นจริงของทุกสรรพสิ่งในโลกความไม่รู้เรื่องต่างๆเหล่านี้จึงทำให้คนโดยส่วนมากเป็นทุกข์เพราะพลัดพรากเป็นทุกข์เพราะปรารถนาไม่สมหวังมีอยู่มากความวิปโยคความเศร้าโศกความไม่ได้ดังใจ เราก็มาดูว่าอารมณ์ที่ไม่ได้ดังใจหรืออารมณ์ที่พลัดพรากจากไป อารมณ์ผิดหวัง มันเกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจากใจของเราไม่รู้ ไม่รู้กองอนิจจังกองทุกขังกองอนัตตา ถ้าเราฟังเทศพระอนิจจังพระทุกขังพระอนัตตาแล้ว ความเศร้าโศกความช้ำแค้นใจความผิดหวังอะไรต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรา การดำรงชีวิตที่ประกอบด้วย ดวงชะตาราศีอะไรต่างๆก็คงจะไม่มีภายในเราถ้าเรามีความรู้อย่างนั้น บุคคลที่มีความรู้อย่างนี้มีความรู้เรื่องนี้ตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้เรามีความรู้มีความเข้าใจว่าไม่สมควรที่จะหลง และไม่สมควรที่จะยึดไม่สมควรที่จะไปหวังกับอะไรเพราะว่าอะไรอะไรต่อมีอะไรมันหวังไม่ได้เพราะอะไรต่อมีอะไรมันเป็นที่พึ่งอย่างถาวรไม่ได้ ไม่เหมือนธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะอะไรต่อมีอะไรตกเป็นเมืองขึ้นของความไม่เที่ยงเท่านั้น สัมเพสังขารานิจจาสัมเพธัมมาอนัตตาติปุถุชนคนหนา เขามีความเพลิดเพลิน อยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสที่ทำให้เกิดธรรมอารมณ์คือความพอใจหรือความไม่พอใจพอใจก็คือกามอารมณ์ไม่ได้ดังใจก็เพราะกามอารมณ์จึงเกิดความชอบเรียกว่าอิทธารมณ์อนิฏฐารมณ์ ชนปุถุชนสามัญทั้งหลายที่ผ่านการพิจารณาไตร่ตรองขาดการศึกษาเรียนรู้ขาดการอบรมจิตใจของตนไม่เชื่อธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการลุ่มหลงอยู่ในกามคุณทั้งหลายอันประกอบด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสกามคุณคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสจะทำให้เกิดอารมณ์ขึ้นมาองค์พระพุทธเจ้า อุปมาว่ากามคุณทั้งหลายคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสนั้นคืองูพิษ งูพิษหรือเรียกว่าอสรพิษอันปุถุชนคนหนา ปุถุชนสามัญผู้บอดคนผู้เขลา เขาทำความเพลิดเพลินสนุกสนานมีความยินดีกับสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงเป็นเหตุให้เขาเหล่านั้น ต้องพบกับโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสามิดุขา มีความเศร้าโศกเผาผลาญใจใกล้ตาย มีความปริเทวเทวนารำพัน กับความทุกข์นั้นๆสิ่งนั้นๆเมื่อพลัดพรากจากไปมีทุกขะ คือทุกข์เพราะธาตุร่างกายกำเริบคือความมีโรครุมเร้าชนิดที่เรียกว่าเป็นทุกข์ที่บีบคั้นจิตใจเป็นอย่างยิ่งความทุกข์โทมนัสสะ มีความโทมนัสใจชนิดที่หาทางออกไม่ได้อุบายาสะทุกข์ทอดถอนใจอุบายาสะทุกข์ทอดถอนใจหมดอะไรตายอยากไม่มีกำลังจิตกำลังใจตอมจิตตอมใจไปหรือเรียกว่าโรคซึมเศร้าไปก็ว่า อันชนทั้งหลายผู้เขลา อันชนทั้งหลายคนทั้งหลายผู้มืดบอดไม่เห็นสิ่งต่างๆนี้ตามความจริงจึงทำให้เขาเหล่านั้นเพลิดเพลินพออกพอใจ กับพวกอสรพิษคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสจึงเป็นเหตุให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นเศร้าโศกปริเทวนารำพัน และนำพาไปสู่การเวียนว่าย ตายเกิดแบบไม่มีที่สิ้นสุดองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้อย่างนั้นโอมนยิโกน้อมธรรมที่องค์พระพุทธเจ้าสอนเราเข้ามาดูที่ใจของเรา การที่จิตใจของเราไปจับต้องอสรพิษงูพิษมันก็ต้องถูกฉกกัดเอาเขาก็หมายถึงจิตใจของเราที่ไปเกี่ยวข้องกับโรคจิตใจของเราที่ไปเกี่ยวข้องยึดถือกับเสียงกับกลิ่นกับรส กับการสัมผัสถูกต้องก็ย่อมถูกฉกกัดเอา ด้วยความทุกข์ความพลัดพรากความลำบากใจความไม่สบายกายความไม่สบายใจพอเกิดขึ้นจากความยึดมั่นสำคัญหมาย พอไม่ได้ดังใจเท่านั้นก็โกรธโมโหโทโสน้อยเนื้อต่ำใจเศร้าโศกพอสมปรารถนาบ้างได้ดังใจบ้างก็หัวเราะเหาะเห็นทำความเพลิดเพลินพออกพอใจพอสิ่งต่างๆเหล่านั้นพัดพากพังทลายตายจากไปก็เศร้าโศกสุดท้ายมาแล้วสิ่งที่น่าพอใจหรือความสุขที่เรียกว่ากามสุขเป็นมูลเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์หรือเรียกว่าความสุขที่เรามีความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสความสุขชนิดที่เรียกว่ากามสุขอันนี้เรียกว่าเหยื่อล่อของความทุกข์เมื่อเข้าไปติดกับเสียแล้วความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นกับเราในวันใดวันหนึ่งขณะที่มีความพอพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสจิตใจมันก็ไม่ได้ว่ามีความสุขหรือเพลิดเพลินอย่างสนิทใจแต่ใต้เบื้องลึกภายในนั้นมันจะมีความเศร้าอยู่ในขณะที่มีการเพลิดเพลินหรือมีความวิตกอยู่ขณะที่มีการเพลิดเพลินว่าการสมัติถูกต้องชั่วขณะที่มีความเพลิดเพลินนั้นหรือสิ่งที่พอใจนั้นจะต้องจากไปในวันใดวันหนึ่งเราไม่จากเขาไปเขาก็จากเราไป เราไม่ตายจากเขาเขาก็ตายจากเรา เราไม่แตกดับจากเขาเขาก็แตกดับจากเรา เราไม่เสื่อมจากเขาเขาก็เสื่อมจากเราเราไม่พลัดพรากจากเขาเขาก็พลัดพรากจากเราความเศร้าและความวิตกที่มันซ่อนตัวอยู่ในขณะที่มีการเพลิดเพลินจะผู้สังเกตคือผู้ศึกษาประพฤติปฏิบัติอันเป็นผู้มีพหุสูตร ผู้มีพหุสูตรหรือผู้เป็นพหุสูตรต้องมีกำลังในการพิจารณาคือมีการพิจารณาเป็นกำลังอยู่แล้ว ในขณะที่มีความพอใจจิตจะพบภาวะเศร้าที่อยู่ซ่อนตัวอยู่ในเบื้องลึกของอาการนั้น พอไม่ช้าไม่นานทุกสิ่งทุกอย่างต้องแปรผันเปลี่ยนแปลงและดับไป ในเมื่อเห็นความข้อนี้แล้ว เราจะฝากชีวิตจิตใจไว้กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ควรหรือเราจะยึดถือเอามาเป็นตัวเราของเราก็ไม่น่าที่จะสมควรเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำอย่างยิ่ง ก็มีคำถามปุจฉา คือจิตถามจิต วิสัชนาจิตตอบจิตก็การใช้คำถามที่ถามอันนี้ ก็ชวนให้ใจของเราถามใจของเราแล้วก็ชวนให้ใจของเราตอบอยู่ในใจของเราถามว่า เราท่านทั้งหลายในที่นี้มีใครต้องการความทุกข์ความหมองเศร้า ความน้อยเนื้อต่ำใจหรือความทุกข์ทุกประเภทเราท่านทั้งหลายที่นั่งกันอยู่ที่นี้ มีใครปรารถนาต้องการหรือไม่ เราเป็นนักปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเป็นลูกศิษย์พระตถาคตเจ้าเราเป็นผู้มีตาดีเป็นผู้มีสติดีมีปัญญาดีเป็นผู้มีสติมีปัญญาอยู่บ้างคงคงจะสำเนียกขึ้นภายในจิตใจของเราว่า เราทุกๆคนนั้นมีความปรารถนาต้องการความสุขกันทั้งนั้น หรือมีความปรารถนาต้องการการหลุดพ้นกันทั้งนั้น ในเมื่อเราต้องการความสุขเสียแล้ว แล้วทำไมทำจิตใจของเราให้เกิดความเป็นทุกข์และความหมองเศร้ากับเรา นั่นก็หมายถึงทำไมจิตใจของเราต้องการความสุขจะต้องวิ่งไปหากองทุกข์อยู่ร่ำไป วิ่งไปหากองทุกข์อยู่ร่ำไปในที่นี้ก็หมายถึงการยึดทุกประเภทเป็นเหตุที่นำสู่ความทุกข์และความเดือดร้อนอุปมาก็เปรียบเสมือนกับว่าจิตของเราผู้เดียวจิตของเราผู้เดียว ก็ไม่ต่างอะไรกับแมงเม่าบินบินเข้ากองไฟเราเคยเห็นแมงเม่าแมงเม่ามันบินเข้ากองไฟมันเห็นไฟสว่างโคตรโชติช่วงแต่มันก็ไม่ทราบว่าไฟที่สว่างแสงสว่างที่มันเกิดจากไฟที่มันมองเห็นมันจะทำให้มันได้รับความสุขความเจริญรุ่งเรืองแต่เมื่อบินเข้าไปเสียแล้วมันก็ถูกมอดไหม้ไปด้วย ด้วยไฟ พอจิตใจของเราก็เหมือนกันที่เข้าไปเกาะเข้าไปเกี่ยวเข้าไปยึดมั่นเข้าไปสำคัญมั่นหมายหรือสมมุติเอามาเป็นตัวของเราเอามาเป็นของของเราเสียแล้ว ก็ไม่ต่างอะไรกับบินแมงเม่าบินเข้ากองไฟในเมื่อไม่อยากที่จะทุกข์ไม่อยากที่จะเดือดร้อนไม่อยากที่จะเศร้าโศกไม่อยากที่จะร้องไห้อีกก็ไม่สมควรยึดมั่นสำคัญหมายว่าสิ่งต่างๆนี้เป็นตัวตนของตนหรือแม้ที่สุดยังละวางร่างกายยังละวางจิตใจนี้ไม่ได้ องค์พระพุทธเจ้าพระองค์ก็สอนให้ถือไว้ก่อน พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนหลักๆคือให้ละวางจิตละวางใจนี้เสียละวางเนื้อหนังร่างกายละวางจิตใจนี้เสียแต่ในฐานะที่เรายังละวางไม่ได้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แบ่งช้อยให้เลือกว่าให้ถือไว้ก่อน ให้ถือไว้ก่อนเพื่ออะไร ให้ถือไว้ก่อนเพื่อให้รู้จักการบุญและการบาปเพื่อให้รู้จักความคิดอันเป็นบุญเพื่อให้รู้จักการดำริความอันเป็นบาปก็หมายถึงเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์และความเดือดร้อน เนี่ยนี่เป็นอะไรที่เป็นการบุญเรียกว่ากองบุญกองกุศลที่ปรากฏขึ้นภายในใจของเราอันนั้นเป็นเหตุที่สมควรที่จะต้องเจริญเจริญขึ้นเรื่อยๆเจริญขึ้นเรื่อยๆเจริญต่อไปเรื่อยๆเจริญต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าบุญเป็นอาหารของจิต ในขณะที่เรามีบุญเป็นอาหารของจิตขณะที่เราสร้างบุญสร้างกุศลด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสว่าการสร้างบุญสร้างกุศลนั้นเป็นอาหารเลี้ยงจิตใจของเราเป็นอย่างดีเมื่อทำด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสแล้ว มันจึงเกิดความปราโมทย์คือความเบิกบานใจความอิ่มใจให้ปรากฏ ทุกครั้งที่เรามีความเต็มอกเต็มใจในการสร้างบุญสร้างกุศลความปราโมทย์จึงปรากฏขึ้นภายในใจของเราเพราะเป็นการกระทำด้วยความเชื่อเป็นการกระทำด้วยศรัทธาความเลื่อมใส ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นอันเป็นกองบุญกองกุศลจะนำจิตใจของเราให้เราพ้นจากความทุกข์ได้หรือเป็นวิหารธรรมอันเป็นที่พึ่งภายในจิตใจของเราได้ เมื่อความเชื่ออันนี้ถูกปลูกขึ้นภายในจิตใจของเรา ความเป็นบุญเป็นกุศลก็ก่อเกิดขึ้น โดยการเพียรพยายามในการรักษาศีลให้ทานบำเพ็ญจิตภาวนาของเรา อย่างความปราโมทย์ความเบิกบานใจและความอิ่มใจทั้งหลายจึงปรากฏขึ้น ความทุกข์ทั้งหลายเป็นเหตุทำให้เกิดศรัทธา ศรัทธาต่อกองบุญกองกุศลศรัทธาที่มีอยู่เต็มเปี่ยมความเชื่อความเลื่อมใสเรียกว่าศรัทธาปาสาทะศรัทธาแปลว่าความเชื่อเชื่อคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปาสาทะคือความเลื่อมใสในธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาความเชื่อนี้จึงเป็นเหตุทำให้เกิดความเพียรเพียรในการสร้างบุญสร้างกุศล ความเพียรจึงเป็นเหตุทำให้เกิดความปราโมทย์ความปราโมทย์ความอิ่มใจเบิกบานใจจึงเป็นเหตุทำให้เกิดปีติ ขนลุกขนพองตัวเบากายใจเบาน้ำตาร่วงน้ำตาไหล เรียกว่าอาการของปีติคือน้ำตาไหลซึมอาการของปีติคือขนลุกขนพองอาการของปีติคือจิตเบากายเบาปีติจึงเป็นเหตุทำให้เกิดความสุขความสุขจึงเป็นเหตุทำให้เกิดสมาธิ สมาธิเป็นเหตุทำให้เกิดยถาภูตญาณทัสสนะ คือความรู้อันแท้จริง เมื่อจิตดิ่งลงสู่อุเบกขาเอกัคตารมณ์โดยอำนาจแห่งความเป็นปราโมทย์ความเป็นปีติความสุขก็ดิ่งลงสู่ความเป็นสมาธิจิตที่เป็นสมาธิก็ดิ่งลงไปสู่ยถาภูตญาณทัสสนะ คือความรู้ที่จะรู้จริงหรือเรียกว่าพร้อมที่จะรู้ทุกอย่างตามความจริง ยะถาภูตญาณทัศนะจึงเป็นเหตุทำให้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายเพราะยะถาภูตญาณทัศนะคือญาณรู้คือความรู้จริง อันเรียกว่าจิตเดิม จิตเดิมเรียกว่าจิตใต้สำนึกมันไม่ได้รู้โดยการคิดโดยการปรุงแต่มันรู้โดยการสังเกตเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นจนกระทั่งว่าเนื้อหนังร่างกายอันนี้ไม่เป็นของเราเป็นของเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายเป็นของเกิดกองแก่กองเจ็บกองไข้กองตายเป็นกองดินกองน้ำกองลมกองไฟเป็นกองอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น เมื่อพิจารณาแล้วพิจารณาเราไตร่ตรองแล้วไตร่ตรองเราไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเราหรือร่างกายของบุคคลที่เป็นที่รักที่พึงใจหรือแม้ที่สุดคือแก้เว้นเงินทองสมบัติวัสถานอะไรต่างๆก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นมีแต่กองธาตุมีแต่กองธาตุมีแต่กองดินกองน้ำกองลมกองไฟมีแต่กองอนิจจังทุกขังอนัตตาหาความเที่ยงแท้แน่นอนอะไรไม่ได้เนี่ยจิตก็คลายความลุ่มหลงในกองเนื้อกองหนัง กองดินกองน้ำกองลมกองไฟเพราะเห็นอริยสัจความเป็นจริงแล้วเนี่ยแม้ที่สุดแล้วจิตก็ยังเห็นว่าทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นในจิตอะไรอะไรก็ไม่เที่ยงทั้งนั้นจะเป็นการดีก็ตามแต่ในจิตจะเป็นการร้ายก็ตามแต่ในจิตอะไรอะไรที่เกิดขึ้นในจิตเกิดอยู่ในจิตดับอยู่ในจิตดีก็เกิดที่จิตดับลงที่จิตชั่วก็เกิดที่จิตดับลงที่จิตสุขก็เกิดที่จิตดับลงที่จิต จะเป็นความรู้สึกดีก็เกิดที่จิตดับที่จิตจะเป็นความรู้สึกไม่ดีก็เกิดที่จิตดับที่จิตจะเป็นอารมณ์อย่างหยาบอารมณ์อย่างกลางอารมณ์อย่างละเอียดอารมณ์อย่างปาณีตเกิดที่จิตก็ดับที่จิตทั้งนั้นจะเป็นความรู้สึก ความรู้สึกดีความรู้สึกไม่ดีความคิดดีความคิดไม่ดีมันก็เกิดที่จิตดับที่จิตจนกระทั่งเห็นว่าจิตนี้ก็ไม่สมควรที่จะสำคัญมั่นหมายว่าเราแม้ที่สุดก็คือความเห็นอย่างชัดเจนว่าจะเป็นร่างกายเราก็ไม่สามารถจะควบคุมให้เป็นไปตามความต้องการได้จะเป็นจิตเป็นใจเราก็ไม่สามารถจะควบคุมให้เป็นไปตามความต้องการได้อันนี้จึงเรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะคือญาณเห็นความเป็นจริงว่ากายแก่กายเจ็บกายตายเป็นญาณเห็นความจริงว่าจิตเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงระดับไปมันจะเกิดอยู่ในกายก็เต็มอยู่ในความไม่เที่ยงมันจะเกิดอยู่ในจิตก็เกิดอยู่ในความไม่เที่ยงเห็นกายไม่เที่ยงเห็นจิตไม่เที่ยงเห็นกายเป็นทุกข์เห็นจิตเป็นทุกข์เห็นกายเป็นนัตตาเห็นจิตเป็นนัตตา ยถาภูตญาณทัศนะคือญาณรู้ความจริงคือรู้ธรรมชาติของร่างกายตามจริงญาณรู้ธรรมชาติของจิตเป็นตามจริงเมื่อรู้เห็นตามจริงอันนี้เสียแล้วจึงเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายเหตุฉะนั้นยถาภูตญาณทัศนะที่เกิดขึ้นจากสมาธิจิตจึงทำให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายความหลงโดยประการทั้งปวงมีร่างกายไม่สมมติว่าร่างกายเป็นเรานิพพิทาญาณนิพพิทาญาณไปว่าเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายในตัวสมมติเบื่อหน่ายในผู้สมมติก็คือจิตของเราที่สมมติเอามาเป็นตัวเราจิตที่สมมติเราเนื้อหนังร่างกายมาเป็นเรา เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายนี้วินิพพิทาญาณจึงเป็นเหตุทำให้เกิดวิราคะ สุดยอดของธรรมก็คือวิระวิราคะคลายความลุ่มหลงโดยประการทั้งปวงวิราคะคลายความลุ่มหลงในกายในใจไม่หลงสำคัญว่าเนื้อหนังร่างกายเป็นเราไม่หลงสำคัญหนังมั่นหมายว่าจิตใจเป็นเรา ในเมื่อไม่มีความหลงสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราเสียแล้ววิราคะจึงเป็นเหตุทำให้เกิด วิมุตติ วิมุตติเป็นเหตุทำให้เกิดขยญาณขยญาณเป็นเหตุทำให้เกิดนิพพาน นิพพานเป็นเหตุทำให้เกิดเกวระปริปุณังความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงจะปรากฏขึ้นอยู่กับจิตในจิตเพราะมีความเห็นว่าสิ่งต่างๆต่างก็ไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสนาเทศสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลายอันมีหมู่ภิกษุบริษัทเป็นต้น ให้ละวางถึงรูปสัญญาคือเนื้อหนังร่างกายนี้เสียเพราะเห็นว่ารูปสัญญาอันนี้เขาจะแก่จะเจ็บจะไข้จะตายก็เรื่องของเขา องค์พระบรมศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนพุทธบริษัททั้งหลายอันเป็นหมู่พุทธบริษัท มีหมู่ภิกษุบริษัทเป็นต้นให้วางเสียซึ่งนามสัญญาคือจิตอันนี้นามสัญญาก็คือจิตอันนี้เขาจะคิดอะไรเขาก็คิดเขาจะนึกอะไรเขาก็นึกเขาจะปรุงอะไรเขาก็ปรุงเพราะเรื่องของจิต จะเป็นอารมณ์อย่างหยาบอารมณ์อย่างกลางอารมณ์อย่างละเอียดละเอียดอารมณ์อย่างปาณีตเกิดอยู่ที่จิตเขาก็ดับลงที่จิตจะเป็นความคิดดีก็ตามความคิดไม่ดีก็ตามความรู้สึกอะไรต่างๆก็ตามแต่ล้วนแล้วแต่ตกเป็นเมืองขึ้นของอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้น จะเกิดอยู่ในจิตก็หาความเที่ยงแท้ไม่มีเหตุฉะนั้นว่าเราไม่สามารถจะควบคุมร่างกายแก่ร่างกายเจ็บร่างกายตายที่จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นเราควบคุมไม่ได้อีกทั้งเราก็ไม่สามารถจะควบคุมจิตใจนี้ได้ด้วยว่าเขาจะคิดอะไรเขาจะนึกอะไรเขาก็คิดไปตามวิถีหน้าที่ของจิตเพราะธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนั้นอย่างเมื่อจิตเห็นจิตเป็นอย่างนั้นเสียแล้วจึงคลายความลุ่มหลงลงไป ยันองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้ภิกษุบริษัททั้งหลายหรือพุทธบริษัททั้งหลายละวางเสียซึ่งรูปสัญญาและนามสัญญาแต่ในความหมายที่ยังละไม่ได้องค์พระพุทธเจ้าก็ให้ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเพื่อให้รู้จักว่าการนี้เป็นบาปการนี้เป็นบุญการบาปการบุญการบาปเกิดอยู่ที่จิตการบุญเกิดอยู่ที่จิตคำว่าการบาปก็คือความโลภความโกรธความหลงความริษยาความพยาบาทความอาฆาตราคะโทสะโมหะที่เป็นอารมณ์ฝากฝ่ายของกิเลสเรียกว่าเป็นการบาป ในเมื่ออารมณ์ทั้งหลายปรากฏขึ้นนี้แล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้จะนำไปสู่ความทุกข์และความเศร้าโศกในเมื่อเราเห็นว่าการบาปได้ปรากฏขึ้นภายในใจของเราเราจะตั้งมั่นอยู่ภายในจิตใจของเราว่าเราจะละการบาปนี้ตลอดชีวิตหรือเราจะละตลอดทุกลมหายใจเข้าออกสัพพะปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงพอขืนทำลงไปแล้วความทุกข์ความหมองเศร้าทั้งหลายต้องทำลายจิตใจของเราเป็นอย่างยิ่งเหตุฉะนั้นเมื่อรู้จักการบาปที่เกิดขึ้นในจิตเราก็ไม่เอามาใช้ประโยชน์มีแต่ละออกไปสละออกไปปล่อยวางออกไปจาโคสละออกไปปฏินิสักโคคืนเข้าไป วิมุตติหลุดพ้นอนาลโยไม่เอาไม่อะไรอาวรณ์เสียดายอีกอะไรที่เป็นกองบุญกองกุศลอะไรเป็นเรื่องบุญเรื่องกุศลเราเป็นผู้เราจำเป็นต้องสร้างต่อไปสร้างต่อไปเก็บเล็กผสมน้อยต่อไป จนกระทั่งว่าบุญทั้งหลายนั้น เป็นสิทธิแปลเป็นสติปัญญาในการขอรู้ความรู้เท่าทันจนนำไปสู่การเจริญจิตภาวนาขั้นสูงและสามารถปล่อยวางได้นี่จะเรียกว่าถ้าถือก็ถือเพื่อให้รู้จักการบาปและการบุญอันไหนที่สมควรละก็คือการบาปอันไหนที่สมควรเจริญก็คือการบุญจึงจะน้อมนำจิตใจของเรานี้ก้าวถึงการหลุดพ้นได้ด้วยกำลังของบุญกองกองบุญกองกุศลที่จะไปสนับสนุนสติปัญญาในการพิจารณากองอนิจจังทุกขังอนัตตานั้น นี่จะเรียกว่าบุญตามอุปการะจิตใจของเราทุกเมื่อ ในขณะที่คิดจะทำก็เป็นสุขแล้วขณะที่กำลังทำบุญหรือกำลังให้กำลังเสียสละ ก็เกิดความเป็นสุขขึ้นมาภายในใจของเราหลังจากที่ให้ไปแล้วเราก็รู้สึกเป็นสุขจะเรียกว่าบุญเป็นอุปการะเจตนาต่างกันกับบาปเมื่อคิดจะทำก็เป็นทุกข์เสียแล้วขณะที่ทำก็เดือดร้อนแล้วเมื่อหลังจากทำเสร็จก็ยิ่งเดือดร้อนเข้าไปอีกมันต่างกันอย่างนี้ เหตุฉะนั้นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเป็นคำสอนที่ให้เราทราบถึงกิริยาของจิตกิริยาของใจเราก็ทราบว่าเรื่องนี้สมควรเรื่องนี้ไม่สมควร พอทำไปแล้วเดือดร้อนจะทำทำไมงดเว้นเสียได้ความสุขทั้งหลายย่อมมาเกิดปรากฏขึ้นกับเรา เหตุฉะนั้นว่าไหนๆว่า ไหนๆเราก็เป็นเพียงแค่แขกผู้มาเยือน เราเป็นแขกผู้มาเยือนคือพูดว่าเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวสถานที่นี้เมื่อเที่ยวแล้วเห็นแล้วว่าสิ่งที่ในสถานที่นี้เต็มไปด้วยกองเกิดกองแก่กองเจ็บกองตายกองอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นสถานที่ที่ไม่ใช่สถานที่น่าเริงรมย์แต่การเห็นหลักอนิจจังทุกขังอนัตตานี่เป็นสิ่งที่เลินลงเลินเจริญ เจริญ อารมณ์ของเราเป็นสถานที่เริงรมย์เป็นที่สุดเป็นรมณียสถานที่เกิดขึ้นภายในใจของเรา จะเรียกว่าสวนดอกไม้ของพระอริยเจ้า ก็คือป่าช้าป่าลกชัดที่เผาศพที่ทิ้งศพ อันไหนก็ตามแต่ที่สัมผัสเห็นแล้วทำให้จิตใจของเราสลดสังเวชต่อชาติภพทำให้จิตใจของเราคลายความลุ่มหลงทำให้จิตใจของเราดิ่งลงสู่อุเบกขาเอกัคตารมณ์ก็เกิดให้สติปัญญาของเราลุกเพิงลุกโพลงสว่างโชติช่วงปรากฏขึ้น การตื่นรู้ดีแล้ว การทำความรู้ดีแล้วมีจิตน้อมไปในพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทองค์พระบรมศาสดาทรงตรัสว่าบุคคลทั้งหลายเหล่านี้แหละเป็นสาวกของเราตถาคตเอาพอไป